โอ
ขอความอนุเค้ราะห์นะคะย้ายรถให้เราด้วยนะคะ
รถอะไรเอ่ย
กราบขอบพระคุณนะคะ
อ้าวไปยกรถเขาอีก
ไปจอดที่โรงเรียนได้เลยนะคะสนามโรงเรียนยังว่างเยอะเลยนะคะสนามโรงเรียนจอดด้าน
เขาเรียกรถอะไรเนี่ยพี่ เขาเรียกรถอะไรเนี่ย คานสาม
หน้าและด้านในนะคะจอดได้หมดเลยพื้นที่ของเรากว้างขวาง
ทำไมเขาเรียกคานสาม
เอา
มากเลยนะคะ
ไว้แข่งกันโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ขับลองให้ดูหน่อยดิ ทำไมอ่ะ
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
ติดไม่ได้ผมมีไฟเช็คอยู่พี่
<laughs> ไม่พอไฟพี่ไม่พอหรอก
ไม่ ไอ้นี่เลยไงตรงน้ำมันเลยไง
อ๋อ
เดี๋ยวรอบฟรีของเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ
เจอ
รอนิดเดียวนิดเดียว
เครื่องขับมา เห็นแต่ข้างนอกอย่างนี้แต่ข้างในเนี่ย
นะคะ
นี่ยาวเท่าไหร่เนี่ยพี่
วันนี้ของรางวัลเยอะแยะไปหมดเลย ขอขอบพระคุณผู้ให้การ
3 เมตร
3 เมตร 50
สนับสนุนด้วยนะคะ
ยาว3 เมตร 50 ไว้แข่งโดยเฉพาะนะครับ
ของรางวัลเรา มีทั้งของช่างแล้วก็ของครัว
มีของช่างของครัวนะครับ
ใช่ มีตู้เย็นด้วยนะคะมีพัดลมเยอะแยะหมดเลยตู้เย็นเยอะ
อย่างเตี้ยเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ร่วมย้ายรถให้นะคะ
จิ้งเหลนไฟใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะเขาเรียกกระแทกเล็กหรือเปล่า
โอ้วันนี้
รถกระแทกเล็กอะไรไม่รู้อ่ะ
มาหลายคันเลยนะคะหลายอู่นะคะกราบขอบพระคุณนะคะความอนุเคราะห์นะคะแต่ละอู่ด้วย
สิไปไหน
นี่ก็จะเป็นรถขุบ
นะคะ
อันนี้เขาไว้ทำอะไรเนี่ย
นะครับ
อันนี้เหล็กนี่ไว้ทำอะไรวะนี่
ก็เหล็กคานไงนั่นน่ะ <laughs> โอ้ช่างกี้สุพรรณบุรีนะครับอุปกรณ์ทำนาทุกชนิด
ข้าวสารนะคะข้าวสารก็เยอะน้ำมันเครื่องเราก็มีเยอะแยะเลยนะคะวันนี้
รถไถเกียร์โฟนะครับรถขุบซิ่ง
นี่เขาทำโครงมาขาย
รางวัลเรา มาจากผู้ใหญ่ใจดีเยอะแยะเลยนะคะต้องกราบขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี
นี่ก็จะเป็นโครงนะครับยังไม่ประกอบเครื่องยนต์
ไม่มีตัวบีบเลี้ยวข้างด้วย
ทุกท่านด้วยนะคะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่มีตัวบีบเลี้ยวข้าง
ที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะในการจัดงานในครั้ง
นี่ เอานี่ทำไมมัน
ตัวนี้ประกอบเครื่องยนต์แล้ว
นี้ นะคะ
เอาตี
ฮะ
ทำไมมันลอยได้อ่ะ ข้างหลังอ่ะ
จักเดียว
นี่เราก็พา
เออเนาะ เออเนาะพี่ล้อลอยเนาะ
เออลอย
นี่ครับล้อลอยครับ ลอยไม่ติดดินเลย
ขอเปลี่ยนแปลงเวลานิดนึงนะคะพอดีว่า
ลองกดดูหรือเปล่า
อ๋อ
สถานที่ยังไม่เรียบร้อยแล้วรถเกี่ยวเพิ่งจะเข้ามานะคะรถเกี่ยวเพิ่งจะเข้ามาอีกเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ
อ๋อต้องคนยืนก่อนมันถึงจะลง
เดี๋ยวระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเรา
ไหนเบรกตรงไหน
ไม่รู้แล้ว
ใช่นี่บ่นี่บ่เหยียบนี่บ่
เมน
โอ้นี่เหยียบเบรกตรงนี้นี่เหยียบปุ๊บนี่รอยเบรกลากล้อ
นี่มาดูฝั่งนี้นี่มอไซค์เนี่ย นั่งได้ตัวเนาะ
อยากนั่งบ่ ต้องค้นเหยียบก่อนจะค่อยมันจะค่อยลง เหยียบได้แต่เขาห้ามเหยียบ
มีตั้งแต่มอไซค์ RC อ่ะ ตั้งแต่เรายังไม่เกิดอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ลานปูนนะครับลานคอนกรีต ก็จะเป็นพวก นี่แหละพาชมบรรยากาศนะครับ งานโชว์การกุศลครับ
จากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับชื่อร้านอะไรครับ เอื้องเครื่องมือช่าง
มอเตอร์ไซค์หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลย
ก็ ท่านใด มีเครื่องมือช่างนะครับหลายอย่าง
อุปกรณ์เครื่องมือ
มองดูเนี่ยอยากจะลองดูสักคันไหม
มาดูได้
ฮะ
การช่างจาก
แต่ผมคิดว่าพี่เขาคงไม่กล้าให้พี่ลองดูหรอก
อยากลอง RC อ่ะ
นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ สนใจมาดูได้เลยนะคะอ่ะต่อไป
สลักไม่สวยเลย ที่ขาย ฮะ500
ไอ้นี่ตัวย่ำนาใช่ไหมพี่ ตัวย่ำนานะครับฮะ
ใส่ด้ามเกียร์รถ
มันมีเกลียวบ่
เอาเราก็ไม่ทำเกียร์เนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อเอาไปใส่ด้ามเกียร์รถ
มาดูได้เลยนะคะติดต่อคุณพี่ได้เลย
เออ
นะคะ สนใจมาดูได้เลยโอ้โหอันนี้อะไรคะเนี่ย บริษัทอะไรคะ
เป็นตัวทุบนะครับตัวทุบตัวย่ำนา
เซฟตี้นะคะอะไรจำกัดสวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างครับวันนี้มีอะไรมาจำหน่ายบ้างครับ
คูโบต้าคูโบต้าเก่า
อะไรเครื่องเชื่อม
รุ่นแรกๆบอก
คูโบต้ารุ่นแรกๆบอก
อ๋อ
ใช่ไหม
น่าจะใช่เด้อนี่
แล้วเวลาเขาสตาร์ทยังไงตี
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ต่อไป
เห็นเขาดึงเนี่ยเอาสายพานดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออว่ะ
ผมเห็นตอนเวลาเขาเอาไปแข่งกันนะ
อะไรคะ
เอาสายพานแล้วก็ดึงบึ้มขึ้นมามันก็ติด
ใช่ไหมนะนี่ไง สตาร์ทมือ
ตัดมือบอก
จากเสนาบ้านเรานี่เอง
ใกล้ๆนี่เอง
ถ้าอยากรู้ให้พี่เขาทำให้ดูก็ได้
เออ เนี่ยมันเปิดยังไง
อะไรคะ
ต้องเปิดตัวนี้ว่ะ
พี่เขาสตาร์ทยังไงพี่ ทำไม
เขาสตาร์ทยังไง
อ่า
เอาแล้วควงตัวไหน
ท่านใด
อันนี้เราใส่ไว้เลยพี่
อ๋อ
ถ้าเกิดว่า
ราคาเท่าไหร่ครับราคายังไง
เรื่องหมายถึงเขาถามว่าควงยังไงตัวเนี้ยติดยังไง
ปกติถ้ามันไม่มีไอตัวนี้เขาก็ใช้มือหมุนเนาะ
ควงเขาจะทำหน้ามันต่างหากพี่
อ๋อ
หน้าเปิดได้
เขาจะหมุนที่เป็น ผมจะเอาเชือกพันวินแล้วก็ตุกเอา
นี่บอก พันแล้วก็ดึงกันบอก
ใช่พี่
มันติดอยู่เหรอ
ติดครับ
มีรถเกี่ยว
อันนี้ก็คือใส่ไว้มาโชว์ก่อน
ใช่พี่ แต่อันนี้ไม่มีวินมา
นะครับ ช่างชวนนะครับ
ซับกันเพื่อแต่
ช่างหรือช่างชวน
จากจังหวัดไหน
นี่ก็จะเป็นโครงครับ
ไม่ใช่โครงเลย
ฮะ เลขบอก
ใช่เนี่ยติดเทอร์โบด้วยเนี่ยเทอร์โบด้วย
อำเภออะไรจ๊ะ
อำเภอลาดบัวหลวง
สวยๆเลยครับ
เลยนะครับ
ขายนะเนี่ย
อู่สอเจริญการช่าง
มือสอง1 ล้าน
เบอร์โทรศัพท์ก็ 085 290 3771 นะครับ
199 บาท
ราคาดี สนใจติดต่อได้เลย
061
โซนนี้ก็จะเป็นรถขุบ
822 1
รถขุบซิ่ง รถไถเกียร์โฟ
เอ๊ะมึงจะบึงบังกู
อ้าว
รถตีดินนะครับมีเครื่องปั่นข้างหน้าด้วย
นี่ครับ ในโซนของ ลานคอนกรีตนะครับ นี่ลงจากลานคอนกรีตมาแล้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
อ่ะโอเคครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวไปชมโซนต่อไปในช่วงหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ต่อมานะครับอู
โอ้อะไรคะ
ช่างมิก